สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับกับเกม Black Clover M นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวจักรพรรดิเวทมนต์รุ่นที่1อย่าง
僕たち
ลูมิเอลเลยครับ
分かり合える。
แล้ว stat ที่ผมทำได้นี่ถือว่าค่อนข้างสุดมากเลยนะ เรามาดูกัน MATK 100,000 นะครับ ACC ปาไป600เลยนะครับ นี่เลยครับ crit dam 202% นะครับ แล้วก็มี crit rate แถมนิดหน่อยนะ crit rate เราจะไม่เอาเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของทีละชิ้นนะครับ นี่ครับ ผมก็จะเน้น3ค่าสถานะเลยนะ เป็น MATK เปอร์เซ็นต์ crit damage เปอร์เซ็นต์ ACC เปอร์เซ็นต์อย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ ACC crit dam MATK นี่ครับ ทุกชิ้นเลยนะครับ ส่วน off 5ผมก็จะเน้นเป็น crit dam เป็นส่วนใหญ่นะครับ นี่ครับ ส่วนประดับนะครับ เป็นต่างหู crit damage ครับ ก็ ACC MATK เหมือนเดิมครับ สร้อยก็สร้อยคอ MATK ครับ เป็น MATK เปอร์เซ็นต์แล้วก็ ACC เหมือนเดิมครับ แหวนก็เหมือนกันครับ เป็น off หลักเป็น crit dam แล้วก็ off รองเป็น MATK ACC ครับ นะครับ เราจะไปรีวิวใน RTA นะ แต่ว่าวันนี้เราจะ เดี๋ยวผมให้ดูทีมก่อน ผมจะเล่นเป็นทีมนี้เลยนะครับ เป็นลูมิเอลยืนคู่มิโมซ่า แล้วก็มีแอตตากับวาเนซ่ามืดครับ เราจะลอง2ทีมนะ ส่วนอีกทีมหนึ่งจะเป็นชาร์ลอตมายืนแบบนี้แทนครับ แต่เดี๋ยวเรารีวิวเป็นมิโมซ่าก่อนนะครับ
やってるんだ。私にお任せください。
เดี๋ยวเราไปกดใน RTA นะ ไปครับ เจอเลยครับ ลูมิเอล มิโม
私にお任せください。
แอตตาแดง แล้วก็วาเนซ่ามืดครับ
私もサポートするわ。
มาครับ เจอทีมไลอาฟ้านะครับผู้ทีมนี้ผมไม่เคยเจอเลยนะครับ เดี๋ยวลองสู้ดู ไม่โดดนานจัง มาครับ วิลเลียมเขาได้เปิดก่อนนะ ประสานใส่แอตตามาครับ วาเนสมืด วาเนสมืด วาเนสมืดเรา ทำอะไรดี วาเนสมืด ยิงไหม ยิงใส่ลูเมียวแล้วกัน ยิงไป ลูมิเอลเราก็ skill 2ไปเลยนะครับ นี่ครับ เพิ่มความคล่องตัวนะครับ 25% นะครับ ไปเลยครับ โอ้โห ตายหมดเลยครับ เหลือแค่ลูมิเอลตัวเดียวนะครับ อันนี้ก็น่าจะชนะสบายๆแล้วครับ แอตตาก็ stun ไปนะ แล้วก็ ulti ไปครับ เขาไม่ออกด้วยนะเนี่ย ยังไม่จบนะครับ ตาต้าปั่นไป มาเนี้ยก็ skill 2ครับ เขาได้รับ turn นะครับ เขาจะทำยังไง ตีใส่ลูมิเอลครับ ไม่เข้าเลยนะครับ ลูมิเอลผมก็ skill 2ไปครับ เรียบร้อยครับ จบเกมแล้วครับ โคตรแรงเลยนะครับ ไปดู damage นะครับ damage อยู่ที่ 870,000 นะครับ เกมนี้ ครับ เราไปเกมต่อไปกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองสัก ทีมละ3ตานะ ที่สลับมิโมกับชาร์ลอต มีเอล มิโม อาต้า มาเลสมืดเหมือนเดิมครับ
サポートするわ。
อ้าว อันนี้เหมือน เขาให้ลืมเปลี่ยนหรือเปล่า เขาน่าจะลืมเปลี่ยนนะอันนี้ ไม่ครับ กดใหม่ กดใหม่ เอาใหม่นะ เอาใหม่ RTA ผมไม่ได้เล่นเลยเนี่ย ต่อสู้0 ชนะ0 แพ้0เขาไป 7,000 8,000 แต้มกันแล้ว เจอแล้วครับ
私に私もサポートするわ。
ทำไมเรียกเขาเลือกนานจังอะ นี่ครับ อุ้ย เราเจอ อะไรนะคอมโบรถแห่ในตำนานนะครับ มาครับ แล้วดูกันนะครับว่า วอลทอสกับ ลูมิเอลใครจะเร็วกว่ากัน วอลทอสเร็วกว่านะครับ วอลทอสทำยังไง วอลทอสประสานมาครับ ใส่วานเนสมืดนะครับ ไม่ติดนะครับ ตอนนี้เรา ทำไงดียิง ใส่จูเลียสนะครับ ทันติไป ลูมิเอลก็เช่นเดิมครับ skill 2เพิ่มความคล่องตัวครับ เอ้า เรียบร้อยครับ ตายหมดเลยครับ โอ้โห อันติไปครับ น่าจะจบเกมแล้วแหละครับ โอ้โห แรงสุดๆเลยครับ ACC 600อะครับ ก็ต้องเจาะเข้าอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ damage อยู่ที่ 1,890,000 นะครับ เกมนี้ โอ้ย เดี๋ยวเอาเป็นทีมมิโมอีกตานะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปลองทีมชาร์ลอตละ แต่มันก็ข้อดีข้อเสียต่างกันนะ สองทีมนี้ ถ้าเล่นมิโมแล้วก็จะได้เกี่ยวกับพวก buff เพิ่มพลังโจมตีเวท ชาร์ลอตก็จะพวกแบบลดความเสียหายที่ได้รับลง เพิ่ม damage เยอะขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ครับ รอจับคู่ก่อนนะครับ มันนานจัง นี่ครับ เจอแล้วครับ มาเติมเลยนะ
私にお任せください。私もさ。
เพื่อนๆทำคิแดม ACC MATK ได้เท่าไหร่กันก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกใต้คลิปนะครับ อวดๆกันได้ นะครับ เจอทีม คล้ายๆกันเลยนะ วิลเลียมเขาได้เปิดก่อน แต่เขาโดนใบอยู่นะ ตีธรรมดาครับ โดนใบจากวันเดซ่ามืดนะครับ meta นี้วันเดซ่ามืดโกงมากเลยนะครับ เปิดมาใบ เปิดมาใบอย่างเดียวเลยนะครับ ทำอะไรไม่ได้เลยฝ่ายตรงข้าม ประสานมาปิดกั้นดีป่ะครับ เอาประสานไหม ประสาน สารใส่ลูเมลครับ ปิดกั้นสถานะอยู่นะครับ ผมลืมดูนี่ผมพลาดจริง มาเริ่มครับ skill 2ครับ โอ้โหเรียบร้อยครับ ตาย2ครับ แอตตาเข้า anti เวทมนต์นะครับ มีได้แค่ skill 1ต้ามีปิดกั้นสถานะปกติอยู่นะครับ แล้วก็ ปั่นไปนะ ปั่นเพิ่ม def นะครับ แอตตาเขาทำไง แอตตาเขาก็โดนใบอยู่นะ นี่ครับ ตีแค่ธรรมดาครับ ความเก่งของวาเลซ่ามืดตรงนี้นี่แหละครับ เมลก็ตีไปเลยนะ เข้าเท่าไหร่ครับ เข้าแค่160,000นะครับ ตีธรรมดาไป ติดคงกระพันอยู่นะ ก็ skill 2ลดความคล่องตัวครับ ใบไปด้วยนะ โรเมโอก็ skill 2ครับ เรียบร้อยครับ ตายเลยครับ โอ้โห แรงจริงๆนะตัวนี้ เล่นทีมมิโมแล้วผมมันมากเลยอะ เราไปทีมชาร์ลอตกันบ้างดีกว่า อุ๊ยเจอเลยนะครับ มีเอล ชาร์ลอต
何を
อีก 2ตัวก็เหมือนเดิมนะครับ
やっているんだ。
แอตตา แล้วก็วาเนซ่ามืด
私もサポートするわ。
วาเนซ่ามืดที่ต้องมีเลยนะ meta นี้โกงมากเลยนะครับ ชาร์ลอตได้เปิดก่อนนะ กลางอันติไปเลยครับ วาเนสมืด วาเนสมืดเราทำไงดี เรา อันติไหม อันติใส่ลูมิโอแล้วกันครับ กันคอรัสเทิร์นมา โอเค ให้อยู่ท้ายสุดเลยนะ แม่มดเขาทำไง ตีธรรมดามานะครับ เขาโดนใบอยู่ ลูมิโอครับ เหมือนเดิมครับ skill 2ไปเลยครับ ตูมครับ ตายหมดครับ แอตตาแทงก็ไม่รอดนะครับ เหลือแค่ลูมิเอลที่มีคงกระพันอยู่นะ ก็ stun ไปครับ ไม่ติดนะครับ ลูมิเอลก็ติดไปครับ น่าจะไม่มีอะไรยากแล้วล่ะครับเกมนี้ ไป ล่าก็ปั่นไปครับ เขาทำไง ตีธรรมดามานะครับ เขาโดนใบอยู่ น่าจะสบายๆแล้วล่ะครับ ลด SP อุ้ยเขาได้รัดเทิร์นครับ ได้แค่ตีธรรมดาใส่แอตตานะครับ ยู2ไปเลยครับ เรียบร้อยครับ โห เล่นมันมากเลยนะตัวนี้ ใครไม่มีก็อย่าลืมรีบไปสุ่มกันนะครับ damage อยู่ที่ 1,340,000 นะครับ อีกสัก2เกมนะ เป็นของชาร์ลอต ทำไมจับคู่นานจัง จับคู่นานจัง 30 วิแล้วนะ ทำไมมันนานจังอะ โอเคครับ เจอแล้วครับ มีเอล ชาร์ลอต
何を。
แอดมืดวันนี้
私もサポートするわ。
นะครับ เจอทีม อะไรเนี่ย ทีม ทำไมทีมเขาแปลกๆอะผมไม่เคยเห็นเลยนะทีมนี้ เหมือนเดิมครับ ชาร์ลอตเริ่มมาก็กลางอันติเลยครับ ประสานมาใส่แอตตา อันนี้เรา ทำไงดี เราสตันไหม เราสตันใส่ลูมิเอล เอ้า เขาออกเลยนะครับ ผมยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย มาครับ อีกสักตา เล่นมันจริงๆแล้วตัวนี้ผมรู้สึกไม่เสียดายตัวไม่เสียดายของเลยที่ทำมันไป นี่ครับ เจอไว้ครับรอบนี้ เอล ชาร์ลอต แอตตา มิโม เฮ้ย วันนี้ มาครับ แต่มันปรับทีมได้หลายรูปแบบเลยนะครับเลยตัวลูมิเอลเนี่ย เล่นกับ ได้เยอะเลยครับ โลตัส แซลลี่ อะไรเล่นได้เยอะมากเลยครับ แล้วแต่ตามถนัด แล้วแต่ตัวที่มีเลยนะครับ ชาร์ลอตเหมือนเดิมครับ กลางกติ อุ้ย นี่เราเจอทีมรถแห่นะครับ ตัว up speed 2ตัวเลยนะครับ แต่เขาได้แค่ตีธรรมดานะครับ เพราะวาเนสซ่ามืดนะครับ โกงจริงๆนะครับ meta นี้ เปิดมาก็ใบ้เลย ทำอะไรไม่ได้เลยทีมตรงข้าม นี่ครับ ได้แค่ตีธรรมดา ตีธรรมดาอย่างเดียวเลยครับ นี่ครับ แล้วก็ ประสานใส่จูเลียสไปนะ สตันไป ลูเมียวก็ skill 2ครับ สุดเรียบร้อยครับ เมื่อกี้เท่าไหร่ 1,600,000 หรือ 160,000 ผมดูไม่ทัน เมียวก็ ulti ไปครับ น่าจะจบเกมแล้วไหม เรียบร้อยครับ จบเกมไปอย่างง่ายดายเร็วรวดเร็วเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู damage นะ โอ้ย 2,200,000 นะครับ โอ้โห สุดยอดจริงครับตัวนี้ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับลูมิเอล เพื่อนๆปั้นได้ status เท่าไหร่กันบ้าง อะไรยังไงบ้างก็อย่าลืมบอกใต้คลิปกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ